สวัสดีครับผมก้อยพัทลุง หนุ่มลูกทุ่ง รักบ้านเกิดนะครับ เช้านี้ก็มาดูคุณพ่อ ทำอะไรพ่อ
นั่นไม่ไปเลยกุ้ง
ไม่ไปวันนี้
ใช่
ฝนตก ให้ห้านอกอ่ะ เปลี่ยนว่ะปลือ
เรียน
ฮันเหมือนฮันเม็ดเลยเหรอ ใช่ไหม
นั่งนั่งเลยเหรอ
เอาไปไหนนี่
น่ะ
นั่นไหนทุ่งกัน
ป่าใต้เลยนู่น
ใส่เลย
ผมมา
ไอ้ตึงหน่วยแล้วลาตุ่มไว้เนาะ
น่ะ
เนาะ ไอ้เลยพายเลยโน่ตุ่มอ่ะ ฮะ
นะ
โน่กลางหลังโน่
ป้าหลงอยู่เนาะ
เห็นไหมตุ่มในทั้งขยะ ฮะ นี่เซ็ตเซ็ตนะครับเช้าเช้าอากาศเย็นๆด้วยเหน็บชาก็ไม่ค่อยจะมีแรงแต่ก็ยังปล้ำกาย อ่ะ ถึงงั้นเอาไปไหนล่ะนะใส่กรงนู่อ่ะ เลี้ยงนกกับสามตัวสี่ตัวห้าตัวห้าตัวทั้งหมด วันก่อนลุดเทลุดไปตัวนั่นกันมาแล้วไหม ฮะ บินมาแล้วไหม
ก่อน ก่อนแล้ว
คนเลย
ไม่มากนะ
เลี้ยงนก <laughs> นกเขานี่ลองชุกไอ้มันคู่เลยดิพ่อ พ่อ
ไม่คู่ไอ้ตัวนี้
อ่ะ
มึงได้
ได้มานานหรือไม่
นกก็ไอ้บ้าว่าเป้ต้องตัวเอาไว้เยียด
อ่า อันปลดตึงไหมเดี๋ยวผมปลดให้ ผมปลดไอ้ล้น ล้นทั้งก้นทั้งนอกตึงนะ อืมอืมอืม เอา ปล่อยจ้ะ ขาก็ไม่ค่อยมีแรงครับทุกคน พ่อเป็น โรคกระดูกทับเส้นเส้นประสาท แต่ก็ยังเลี้ยงนก เนียดยาอะไรเราอ่ะ ฮะ พ่อ
อืม
เนียดยาอะไรเราเออ
อืม
ฮะ เนียดยาเส้นอะไรเรา
อืม
ฮะ
อืม
ยายาเส้นนี่เนียดทำไมเลย
อืม
เนียดทำไมเลยยาเส้น
นี่จะกวาดกวาดกวาด น้ำลายแม่แน่
ทำไรไม่ปื้อ ถ้ามันยันมาเหรอ
มา
เมาเมามา
มาไม่มันรูป
อืม
รูปมันเมา
ไอ้ตึงเนียดไอ้ตรงไหนไหนเลยดิ
ก้องเออแต่
ไหนเนียดไอ้ตรงไหนอ่ะปากไง
ฮะ
ฮะ ฮะ
ตรงนี้
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวตึงแกมไม่ช่าแม้แต่ละ
ยากเลย
อืม วันก่อนก็ปล้ำแบบนี้แหละเปลี่ยนประตูนู่นนู่นเปิดตังอะไรล่ะนี่ลุดจะลาแต่เนี้ย <laughs> ลุดลุด <laughs> วันก่อนก็เปิดตั้งอย่างนี้นะครับทุกคน นกออกไป <laughs> อันดีเลยเดี๋ยวโมเมนต์นั้น แม่นะ เกือบไปแล้วครับผมเกือบออกแล้วเมื่อกี้
แต่มองไม่เห็นปน
เปิดประตูตั้ง ฮะ
แต่มองไม่เห็นปน
<laughs> แต่โมเมนต์ลุดเลย อืมไอ้ถึงนั้นพอรสชาติทำแล้วเอาเอากี้ออกเหรอ อืม ห่อไม้กินอ่ะ ครับป่ะ ซึ่งนี่เอาไปไหนต่อนี่ ใส่ตอนไหนนะ
ชุดมันมา
อืม
อุ้ย
มิ้นท์ใช่ปะ ในชุกมันกันแหละที่ ป่ะ
กันนกมันได้มันไม่ต้องเดือน
อ๋อ แล้ว
กันกันทุกวัน ตัวนี้ต้องกุก
ก็จะเจ้าอ่ะ ฮะ
กันกามมาตัวนี้
กันกับหมอแต่ว่าชามันไม่กันใช่ไหมมันกันมันอ้วกกำมันนั่นเหรอ
กันไหนรู้ แต่เราไม่รู้ตึกมันกัด
ฮะ เอาไว้หน่อยขั้นคาม
นี่มันกันมันรุดล่าสักพัก
เลยตกลงขั้นคำว่ากันว่าลุง ฮะ เอาป่ะ ขั้นคำว่ากันว่าลุงตกลง เออ
ว่ากำก็กัน
ว่ากำกับกัน
ถ้าตามกล้วยว่างๆมันกัน
อ่า อืมอืมดีๆลุดจะได้ อ่า <laughs> แมงวันตอมดีจัง
ไม่ได้ยี จุด
อืม <laughs> ลืมปิดอีกแล้ว <laughs> นกลุจลาแล้ว ใครรออ่าน ขี้นก
ตามแมวแม่ของเจ้า ไม่จู้เลย คนหมอว่าเออช่วยขึ้นเลย พวกรับเครื่องเพื่อนกับ คนกัด แม่ปลาปลามันเนี่ยกุ้งอ้วน